วันนี้เรามาดูคลิปทำตัวละคร ซีรีส์เรื่องเล่าขวัญผวา ผีปอบหิวเด็ก เราเริ่มด้วยการเลือกผู้ชายมาหนึ่งคน ผีปอบก็ตาโตๆหน่อย แล้วก็ทำคิ้วเข้มๆดุๆดั้งจมูกแบนเล็กน้อย แล้วก็ให้มันบานๆหน่อยเนาะ ชุดของผีปอบก็ต้องแนวชาวบ้านชาวบ้าน ใส่แนวเสื้อเชิ้ตเสื้อหม้อห้อม แล้วก็กางเกงสามส่วน คล้ายๆกางเกงเลสักหน่อย แล้วก็ใส่รองเท้าแตะเข้าไป ซึ่งผีปอบก็คือแต่งชุดแบบชาวบ้านชาวบ้านนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทรงผมของผีปอบกันนะคะ พี่ใหม่คิดว่าผีปอบน่าจะผมยุ่งๆสักหน่อย ให้ดูกระเซาะกระเซิงเล็กน้อยแบบไม่ได้จัดแต่ง ทรงนี้พี่ใหม่ว่าพอใช้ได้ โอเคไหมคะ ต่อไปก็ไปดูที่ลูกตานะคะ ก็ผีปอบก็ต้องตาแดงๆสักหน่อย ให้ดูเหมือน monster น่ากลัวน่ากลัว เริ่มน่ากลัวหรือยังคะ แล้วเราก็ไปปรับแต่งอีกทีที่สีผิว ใส่ skin ให้ดูเหี่ยวย่น เหมือนคนจริงๆเข้ามาหน่อย ใส่ใต้ตาคล้ำๆ จะได้น่ากลัวน่ากลัว แล้วก็ฟันให้มีเขี้ยวสักหน่อย เริ่มเหมือนผีปอบขึ้นมาหรือยังคะ ปรับแต่งอีกเล็กน้อยอย่าให้ผีปอบมันยิ้มมากเกินไปให้มันบึ้งบึ้งสักหน่อย จะได้ดูดุดุประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ อย่าลืมติดตามชม ผีปอบหิวเด็ก เรื่องเล่าขวัญผวาทางช่อง อีโก้แอค ค่ะ